สิบ อันดับกองทัพที่แข็งแกร่งและทรงพลังมากที่สุดในโลก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับคลิปการจัดอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกัน โดยประเมินจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยพิจารณาหลายปัจจัยเช่น จำนวนกองกำลังทางทหาร ทักษะและขีดจำกัดการรบ อาวุธ งบประมาณทางการทหาร ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ และทรัพยากรที่มีอยู่ องค์ประกอบเหล่านี้บ่งบอกถึงความสามารถทางทหารที่แข็งแกร่งของกองกำลังทหารของประเทศต่างๆ ได้ เราจะมาดู สิบ กองทัพที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกกัน สิบ กองทัพอิตาลี อิตาลีเป็นประเทศในยุโรปตอนใต้ และเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป มีกองทัพของตัวเองที่แข็งแกร่งมาก กองทัพอิตาลีมีทหารประจำการ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ หกร้อย ลำแยกเป็นเครื่องบินรบ หกสิบแปด ลำ เครื่องบินโจมตี ห้าสิบ ลำ เครื่องบินบรรทุก ยี่สิบเก้า ลำ เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสอง ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สี่สิบสาม ลำ มีรถถัง หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ปืนใหญ่อัตราจร สี่สิบแปด คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สิบหก คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน สอง ลำ เรือพิฆาต สี่ ลำ เรือฟริเกต สิบสาม ลำ เรือดำน้ำ แปด ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ สิบ ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร สามสิบสามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท อันดับที่ เก้า กองทัพฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในฐานะหนึ่งในประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีความแข็งแกร่งในหลายๆด้านเช่น วิทยาศาสตร์ การเมือง เศรษฐศาสตร์ และที่สำคัญคือวัฒนธรรม กองทัพฝรั่งเศสมีกำลังพลที่มีประสิทธิภาพสูง มีกองกำลังทางอากาศ และมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งมาก มีทหารประจำการ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ เครื่องบินบรรทุก เก้าสิบสี่ ลำ เครื่องบินรบพิเศษ สามสิบห้า ลำ เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยห้าสิบแปด ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ห้าสิบห้า ลำ มีรถถัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ปืนใหญ่อัตราจร เจ็ดสิบเจ็ด คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เจ็ด คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน หนึ่ง ลำ เรือพิฆาต สิบ ลำ เรือฟริเกต สิบเอ็ด ลำ เรือดำน้ำ เก้า ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ สิบเจ็ด ลูก และมีนิวเคลียร์ สองร้อยเก้าสิบ ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร ห้าสิบสามจุดหก พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท อันดับที่ แปด กองทัพญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันกองทัพญี่ปุ่นจะโดนจำกัดในหลายๆด้านเนื่องจากเป็นประเทศที่ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นผู้แพ้สงครามในครั้งนั้น แต่ญี่ปุ่นยังคงมีกองทัพที่แข็งแกร่งมาก กองทัพของญี่ปุ่นเป็นที่รู้จักในชื่อกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นเกาะที่มีอันดับสูงที่สุด ในอดีตที่ผ่านมาญี่ปุ่นใช้งบประมาณเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศในการลงทุนทางด้านกองกำลังทางทหารและการป้องกันประเทศ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อปี สองพันสิบหก ญี่ปุ่นได้คลายข้อจำกัดด้านนี้ลงไปทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นได้เพิ่มงบประมาณด้านทางทหารและการป้องกันประเทศมากขึ้นเนื่องจากมีความเสี่ยงจากการคุกคามของประเทศใกล้เคียงอย่างเกาหลีเหนือและจีน ล่าสุดรัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศแผนที่จะเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศ ซึ่งจะทำให้กองทัพญี่ปุ่นมีงบประมาณด้านกลาโหมใหญ่เป็นอันดับสามของโลก กองทัพญี่ปุ่นมีทหารประจำการ สามแส สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลำ เครื่องบินโจมตี ยี่สิบเก้า ลำ เครื่องบินบรรทุก สี่สิบห้า ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ หนึ่งร้อยสิบหก ลำ เฮลิคอปเตอร์ สี่ร้อยหกสิบสอง ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี เก้าสิบห้า ลำ มีรถถัง สี่ร้อยสิบสี่ คัน ปืนใหญ่อัตราจร หนึ่งร้อยสามสิบแปด คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สี่สิบสาม คัน เรือพิฆาต สามสิบหก ลำ เรือฟริเกต สี่ ลำ เรือดำน้ำ ยี่สิบสาม ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ ยี่สิบสอง ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร สี่สิบหกพันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนล้านบาท อันดับที่ เจ็ด กองทัพปากีสถาน ปากีสถานมีพรมแดนติดกับอัฟกานิสถาน จีน อินเดีย และอิหร่าน ประเทศที่พูดมานี้ล้วนแล้วแต่จะสร้างภัยคุกคามให้กับประเทศปากีสถานทำให้เป็นเหมือนเป็นความกดดันที่บังคับให้กองทัพปากีสถานต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อป้องกันประเทศของตัวเอง ปากีสถานมีกองทัพที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกองทัพปากีสถานมีทหารประจำการทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ หนึ่งพันสี่ ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลำ เครื่องบินโจมตี หกสิบสาม ลำ เครื่องบินบรรทุก สี่สิบสอง ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ สิบแปด ลำ เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยสี่สิบหก ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สี่สิบ ลำ มีรถถัง สองพันหกร้อยสิบเก้า คัน ปืนใหญ่อัตราจร ห้าร้อยยี่สิบหก คัน ปืนใหญ่ลากจูง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คัน เรือพิฆาต สอง ลำ เรือฟริเกต เก้า ลำ เรือดำน้ำ แปด ลำ เรือรบขนาดเล็กคอเวต เจ็ด ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ สาม ลูก และมีนิวเคลียร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร สิบจุดสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท อันดับที่ หก กองทัพเกาหลีใต้ ความแข็งแกร่งของกองทัพเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเท่าไหร่ เพราะเกาหลีใต้มีเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญที่สร้างความตึงเครียดมานานอย่างเกาหลีเหนือ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบขีปนาวุธประมาณ เก้าสิบ ครั้ง โดยเกาหลีใต้เป็นเป้าหมายแรกๆของเกาหลีเหนือ และเนื่องจากเกาหลีใต้เป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นกับสหรัฐอเมริกา กองทัพของสหรัฐอเมริกาจึงได้ติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธและส่งทหารมาประจำการที่เกาหลีใต้จำนวน สองหมื่นเก้าพัน นายภายใต้สนธิสัญญาที่ทำร่วมกัน กองทัพเกาหลีใต้ยังติด ห้า อันดับแรกในด้านความแข็งแกร่งของฝูงบินทางอากาศอีกด้วย กองทัพเกาหลีใต้มีทหารประจำการทั้งหมด สามล้านแปดแสนสองหมื่น นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ สองร้อยแปดสิบสาม ลำ เครื่องบินโจมตี เจ็ดสิบแปด ลำ เครื่องบินบรรทุก สามสิบสาม ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ ยี่สิบหก ลำ เฮลิคอปเตอร์ หกร้อยหก ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี เก้าสิบ ลำ มีรถถัง สองพันหนึ่ง คัน ปืนใหญ่อัตราจร สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่ลากจูง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สี่ร้อยหกสิบห้า คัน เรือพิฆาต สิบสาม ลำ เรือฟริเกต สิบเจ็ด ลำ เรือดำน้ำ ยี่สิบสอง ลำ เรือรบขนาดเล็กคอเวต ห้า ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ สิบสี่ ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร สี่สิบหกจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนล้านบาท อันดับที่ ห้า กองทัพสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจของโลกที่มีการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าหนึ่งลำ โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth และ เอช เอ็ม เอส Prince of Wales เป็นหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ล่าสุดของโลก และยังมีเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์จำนวนหลายลำ สหราชอาณาจักรเป็นผู้บริจาครายใหญ่เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาที่บริจาคให้ยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซีย สหราชอาณาจักรยังเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับนาโตอีกด้วย กองทัพสหราชอาณาจักรมีทหารประจำการทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยหกสิบ นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ เก้าสิบหก ลำ เครื่องบินโจมตี ยี่สิบสาม ลำ เครื่องบินบรรทุก ยี่สิบห้า ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ ยี่สิบเอ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สี่สิบสอง ลำ มีรถถัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คัน ปืนใหญ่อัตราจร ห้าสิบเจ็ด คัน ปืนใหญ่ลากจูง หนึ่งร้อยหนึ่ง คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สามสิบสาม คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน สอง ลำ เรือพิฆาต หก ลำ เรือฟริเกต สิบเอ็ด ลำ เรือดำน้ำ สิบ ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ เก้า ลูก และมีนิวเคลียร์ สองร้อยยี่สิบห้า ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร หกสิบแปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านสี่แสนห้าหมื่นล้านบาท อันดับที่ สี่ กองทัพอินเดีย จุดแข็งที่สุดของอินเดียอยู่ที่ขนาดจำนวนประชากรที่มีเยอะมาก อินเดียมีกำลังพลทางทหารทั้งแบบประจำการและไม่ประจำการมากกว่า หกร้อยห้าสิบสาม ล้านคนหรือคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ในเอเชียใต้อินเดียครอบครองอำนาจเหนือคาบสมุทรระหว่างอ่าวเบงกอลและทะเลอาหรับตลอดมา กองทัพอินเดียมีทหารประจำการทั้งหมด ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ สี่ร้อยห้าสิบห้า ลำ เครื่องบินโจมตี เก้าสิบแปด ลำ เครื่องบินบรรทุก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ ห้าสิบสาม ลำ เฮลิคอปเตอร์ หกร้อยห้าสิบสอง ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สามสิบ ลำ มีรถถัง สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่อัตราจร หนึ่งร้อยห้า คัน ปืนใหญ่ลากจูง สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน สอง ลำ เรือพิฆาต สิบสอง ลำ เรือฟริเกต สิบสอง ลำ เรือดำน้ำ สิบแปด ลำ เรือรบขนาดเล็กคอร์เวต สิบแปด ลำ และมีนิวเคลียร์ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร แปดสิบเอ็ดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านเก้าแสนล้านบาท อันดับที่ สาม กองทัพจีน จีนได้ขยายอำนาจทางการทหารอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะมีเป้าหมายชัดเจนในการขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก กองทัพจีนมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง และมีความได้เปรียบทั้งทางด้านขนาดเศรษฐกิจและในด้านกำลังคน จีนยังได้จุดชนวนความตึงเครียดในภูมิภาคด้วยการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ว่าเป็นดินแดนของตนเองอีกด้วย กองทัพจีนมีทหารประจำการทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ เก้าร้อยห้า ลำ เครื่องบินโจมตี สองร้อยเจ็ดสิบแปด ลำ เครื่องบินบรรทุก สองร้อยสิบเจ็ด ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ แปดสิบสี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ หกร้อยแปดสิบห้า ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สองร้อยสิบเอ็ด ลำ มีรถถัง สี่พัน คัน ปืนใหญ่อัตราจร สามพันแปดสิบ คัน ปืนใหญ่ลากจูง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน หนึ่ง ลำ เรือพิฆาต สี่สิบเก้า ลำ เรือฟริเกต สี่สิบสอง ลำ เรือดำน้ำ หกสิบเอ็ด ลำ เรือรบขนาดเล็กคอร์เวต เจ็ดสิบสอง ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ สามสิบหก ลูก และมีนิวเคลียร์ สี่ร้อยสิบ ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร สองร้อยเก้าสิบสอง พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สิบล้านสี่แสนล้านบาท อันดับที่สอง กองทัพรัสเซีย แม้ว่าชื่อเสียงของกองทัพรัสเซียจะตกลงไปมากในช่วงสงครามกับยูเครน แต่กองทัพรัสเซียยังคงรักษาตำแหน่งอันดับที่สองของการจัดอันดับนี้ไว้ได้ เพราะชื่อเสียงที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน การรุกรานยูเครนของรัสเซียแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดในขีดความสามารถทางการทหารของรัสเซีย เพราะถึงแม้ว่าจะมีกำลังคนเชิงปริมาณและความได้เปรียบทางอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกองทัพยูเครนก็ตาม ซึ่งยูเครนถือว่าเป็นศัตรูที่ได้กว่ามากเมื่อเทียบกับกองทัพรัสเซีย กองทัพรัสเซียมีคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่มีมากที่สุดในโลก กองทัพรัสเซียมีทหารประจำการทั้งหมด สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ ห้าร้อยยี่สิบหก ลำ เครื่องบินโจมตี สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลำ เครื่องบินบรรทุก สองร้อยเก้าสิบสี่ ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ เก้าสิบสี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งพันหก ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สามร้อยหกสิบสาม ลำ มีรถถัง หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบสี่ คัน ปืนใหญ่อัตราจร สี่พันสามร้อยสี่สิบหก คัน ปืนใหญ่ลากจูง ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน หนึ่ง ลำ เรือพิฆาต สิบสี่ ลำ เรือฟริเกต สิบสอง ลำ เรือดำน้ำ หกสิบห้า ลำ เรือรบขนาดเล็กคอร์เวต แปดสิบสาม ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ สี่สิบเจ็ด ลูก และมีนิวเคลียร์ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ลูก ใช้งบประมาณทางทหาร แปดสิบหกจุดสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สาม ล้านล้านบาท อันดับที่หนึ่งได้แก่กองทัพสหรัฐอเมริกา กองทัพสหรัฐครองตำแหน่งกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาอย่างยาวนาน กองทัพสหรัฐเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทั้งภาคเอกชน ภาครัฐหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีในกองทัพเอง กองทัพสหรัฐมีชื่อเสียงมากด้านทักษะความสามารถ อาวุธ อุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบ เรือรบ เรือบรรทุกเครื่องบินเทคโนโลยีขั้นสูง สหรัฐอเมริกายังเป็นผู้นำระดับโลกในด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โดยมีความเป็นเลิศในภาคการแพทย์ การบินและอวกาศ และคอมพิวเตอร์ โทรคมนาคม มีบทบาทเป็นผู้นำในองค์กรระหว่างประเทศ และเป็นหัวใจสำคัญในการก่อตั้งองค์กรต่างๆ เช่น สหประชาชาติ นาโต และธนาคารโลก กองทัพสหรัฐมีทหารประจำการทั้งหมด สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ลำ เครื่องบินโจมตี หกร้อยเจ็ดสิบสอง ลำ เครื่องบินบรรทุก เจ็ดร้อยสิบแปด ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์ สี่พันสามร้อยสาม ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี เจ็ดร้อยห้าสิบ ลำ มีรถถัง สามพัน พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คัน ปืนใหญ่อัตราจร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คัน ปืนใหญ่ลากจูง เก้าร้อยห้าสิบ คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คัน เรือบรรทุกเครื่องบิน สิบเอ็ด ลำ เรือพิฆาต เจ็ดสิบห้า ลำ เรือดำน้ำ หกสิบสี่ ลำ เรือรบขนาดเล็กคอร์เวต ยี่สิบสาม ลำ ทุ่นระเบิดใต้น้ำ แปด ลูก และมีนิวเคลียร์ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ ลูก ปี สองพันยี่สิบสาม กองทัพสหรัฐได้รับการยกย่องว่าเป็นกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีงบประมาณด้านกลาโหมที่มากที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา ซึ่งมีเกินกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาท มากกว่างบประมาณกลาโหมของจีนกว่า สาม เท่ากองทัพไทยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก กองทัพไทยมีทหารประจำการทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นาย มีเครื่องบินที่พร้อมทำการอยู่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ แยกเป็นเครื่องบินรบ ห้าสิบเอ็ด ลำ เครื่องบินโจมตี สิบสาม ลำ เครื่องบินบรรทุก สามสิบห้า ลำ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจพิเศษ สิบสี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ห้า ลำ มีรถถัง สี่ร้อยห้าสิบสี่ คัน ปืนใหญ่อัตราจร สามสิบห้า คัน ปืนใหญ่ลากจูง สี่ร้อยสิบสอง คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สิบแปด คัน เรือฟริเกต เจ็ด ลำ เรือรบขนาดเล็กคอร์เวต หก ลำ และมีทุ่นระเบิดใต้น้ำ ห้า ลูก จบกันไปแล้วกับคลิปจัดอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ข้อมูลที่มัดโนนำมาทำคลิปหาได้จากในอินเทอร์เน็ต หากข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใด เพื่อนๆสามารถเสริมหรือเพิ่มเติมเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆอยากให้มัดโนทำคลิปจัดอันดับเรื่องอะไรสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลย หรือส่งมาทางอีเมลก็ได้เด้อ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องมัดโนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ